น่าถ่ายรูปมากเลยตรงนี้อ๋อสวยมากสวยมากต้นนี้ กุ๊ก <laughs> วิวสวยค่ะวิวสวย วันนี้อุณหภูมิก็ยังอยู่ที่ 14 องศานะคะเพื่อนๆมีแดดเนาะ เป็นเส้นที่จะไปเมืองBingenนะคะ โอ้ มันยังเหลืองไม่เต็มที่แต่ก็ถือว่ามันสวยเพราะว่ามันไม่มีรถวิ่งสวนมาเลยนะคะ นี่ มีมาสักคันหนึ่งพริบๆ โอ้โหสวยมากเลยสวยมาก นี่ค่ะ เส้นนี้ก็ โอเคนะคะถ้ามันไม่ถ่ายย้อนแสงก็จะถ่ายสวยอยู่ ถ้าเสียงมันก้องก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าสาวไม่ได้เสียบไมค์เนาะ ใช้ลำโพงจากโทรศัพท์เนาะ เนี่ย สวยมาก เราจะวิ่งเลาะตีนเขาไป อีกฝั่งหนึ่งนะคะเพื่อจะหาที่จอดรถ อันนี้จะเป็นสะพานข้ามนะคะเพื่อน โอ้โห มาเฮีย อันนี้จะเป็นสะพานลอด ใต้สะพานอีกทีนึงนะคะข้ามแม่น้ำอันนี้คือแม่น้ำไรน์นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะสวยมากเลย ตรงนี้สวยมากเลย ตรงนี้จะเดินเลียบแม่น้ำนะคะโอ้ยหนาวมากเลย น้ำมันขึ้น เนี่ย ให้ดูต้นไม้ โอ้ยังหลงเหลือดอกไม้ให้เราได้ถ่ายนะคะ ฝั่งโน้นนะคะนี่ค่ะ ก็จะมีเรือวิ่งนะคะ ลมค่อนข้างที่จะแรง ตรงนี้ก็จะเป็นโรงแรมนะคะเพื่อนๆ แต่ว่ารู้สึกว่าจะเงียบ เงียบมาก นี่ค่ะ อันนี้จะเป็น ด้านหน้าของโรงแรมนะคะ ว้าว สวยมาก นี่ค่ะ ว้าว ไหนดอกไม้ สวยมากๆเลยนะคะ ปกติกระถางนี้จะมีดอกไม้ แต่ตอนนี้มันตายหมดแล้วเนาะ นี่ค่ะ โอ้ สวยมาก สวยมาก น่าถ่ายรูปมากเลยตรงนี้ นี่ ตรงนี้จะเป็น ด้านหน้าของโรงแรมของเมืองนี้นะคะ นี่ค่ะ 1 โฮเทลนะคะ ที่นักท่องเที่ยวนิยมมาพักกันนะคะ อุ๊ย สวยงามมากๆเลย ให้เดินดูบริเวณรอบๆนะคะ ถ่ายย้อนแสงนิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเห็นบริเวณ รอบๆ เราจะเห็นหนุ่มนะคะ หนุ่มเยอรมันนะคะ ยืนรอสาวอยู่ตรงนี้นี่เอง นะคะ ฮัลโหล ฮัลโหล ตรงนี้สวย โอเค เพื่อค่ะ นี่ โห สวยมาก นี่ยังไม่เดินเข้าสวนนะ เดินรอบนอกอยู่นะคะเพื่อนๆ ยังสวยขนาดนี้เลย อ๋อ สวยมาก สวยมากต้นนี้ เห็นรถไฟ โอ้ อันนี้กำลังเหลืองนะคะเพื่อนๆ สวยมาก มีคนมาปั่นจักรยานกันเนาะ ตรงนี้ค่ะ สวยมาก มาตรงนี้ฤดูใบไม้เปลี่ยนสี โอ้ สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้ รู้สึกว่าวันนี้มันเงียบๆนะสวน นี่ค่ะ สายดูต้นไม้ต้นนี้ โห สวยมากเลย ยังเหลืองไม่หมดนะคะ อันนี้จะเป็นประตูออกด้านนอกแล้วเนาะ อันนี้จะเป็นร้านขายไอติมนะคะเพื่อนๆ แต่ว่า วันนี้น่าจะปิด โอเฮียเซชุน โอ้ต้นนี้ต้นสวยมากเลย นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ซุ้มดอกกุหลาบนะคะเพื่อนๆ คือสวนดอกไม้ วิกลิ่นหอมมากเลย แซ่ซี่นะ กลิ่นหอมมากเลยเนี่ย อากาศหนาวมันก็ยัง ดอกสีม่วงยังมีดอกกุหลาบอยู่เนาะ นี่ค่ะ กลิ่นหอมมากเลย ดอกอะไรเนาะ สาไม่รู้จัก สีม่วงนะคะ เนี่ย บางดอกก็เหี่ยวแล้วเนี่ย อ๋อ ยังมีดอกที่เหี่ยวอยู่ ยังเหลือดอกให้เราได้ถ่ายอยู่นะคะ สวยมากเลย นี่ค่ะเพื่อนๆ มันยังมีดอกให้เราได้ถ่ายคลิปนะคะ ทิ้งทวนดอกไม้นะคะ โอ้นี่ค่ะสวยมากเลย โอ้นี่ค่ะเพื่อนสวยมากๆ อันนี้มันยังไม่เหี่ยว มันก็ยังเหี่ยวอยู่เนาะ อากาศเริ่มเย็นขึ้นเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าตอนนี้ 4 โมงเย็นแล้วเนาะ เดินเพลินนะคะ เป็นถนนทางขึ้นสำหรับจักรยานปั่นนี่แหละ ว่า เหมือนลูกเชอรี่เลย ดกมากค่ะ คนเยอรมันเขาจะไม่ค่อยตื่นเต้นเนาะแต่สาเห็นอะไรแปลกๆสาก็จะถ่ายคลิปไว้อย่างเงี้ยน่ะนี่อยู่ริมแม่น้ำเลย